กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นกุหลาบ ดอกกุหลาบนั้นโดยส่วนใหญ่แล้ว มักจะถูกใช้แทนสัญลักษณ์ของความรัก มักนิยมนำมามอบให้กันเพื่อใช้ในการแสดงความรักต่อกัน ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันเห็นดอกกุหลาบ คำทำนายฝันได้ทำนายเอาไว้ว่า ถ้าหากว่าคุณได้เกิดไปแอบรัก แอบชอบ แอบหลงรักใครเข้า มันก็มักจะเป็นความรักที่ไม่ได้สมหวัง เพราะคนที่คุณแอบรัก แอบชอบนั้น ไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณ ไม่ได้รัก ไม่ได้ชอบคุณกลับ แต่ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณฝันว่าได้รับดอกกุหลาบ หรือได้ให้ดอกกุหลาบกับคนอื่น คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะได้พบคนรัก หรือจะได้พบกับเพศตรงข้ามในแบบที่คาดไม่ถึง เลขมงคลสำหรับเสี่ยงโชค ถ้าคุณฝันเห็นดอกกุหลาบ ได้แก่ ห้าเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งห้า เลขมงคลถ้าหากคุณฝันว่าได้ให้ดอกกุหลาบ หรือได้รับดอกกุหลาบ ได้แก่ สองเก้าห้า เก้าห้าสอง